สวัสดีครับ สุ่ม skin หมัดใหม่นะครับผมหมดเท่าไหร่แล้วเรามาดูกันนะครับผมทุกคนนี่เลยครับผมนะหมัดแสงบูย่านะครับผมทุกคนซึ่งหมัดนี้จะใช้หมด3 Token นะครับผมนี่พี่ก็ให้ดูในส่วนของตัวหมัดเลยนะครับผมทุกคนปาด บึ้มบึ้ม บึ้มโอ้ยแต่เสียงมันนี่คล้ายๆหมัดอะไรวะคนดูเสียงมันแบบซึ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 บเนี่ยซึบผมนึกไม่ออก นี่ นี่นี่นี่โอเคอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของอาวุธมีดนะครับผมทุกคนอันนี้เป็นมีดพร้านะครับผมทุกคนครับนี่มันคล้ายๆกับมีดตัวหนึ่งนะแต่อีกตัวหนึ่งเหมือนไม่มีเอฟเฟกต์แต่ตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์เข้ามานะครับผมทุกคน ก็เรามาลองสุ่มมันดูดีกว่านะครับผมในของรางวัลทั้งหมดของมันนะครับผมก็จะมีนี่เลย Token แล้วก็อาวุธนะครับผมมีดแล้วก็ในส่วน skin แล้วก็ที่จะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนด้วยซึ่งผมก็ยังไม่มีนะครับตัวนี้จะบวกตาการยิง1 magazine 2เนาะแล้วก็จะเป็นเจ้าสกานะผมพวกนี้คือผมมีหมดแล้วรู้สึกว่าจะมี skin ใหม่แค่อันเดียวนะครับผมทุกคน โอเคงั้นเรามาลองสุ่มมาเลยดีกว่านะครับผมคือเขามีการันตีให้แน่นอนว่า50 ครั้งเนี่ยคุณจะได้1 Token นะครับผมเท่าว่า150 ครั้งเนี่ยคือคุณจะได้แน่นอนในส่วนของ skin นะครับผมหมัดนั่นเองนะครับผมทุกคนก็คือเอาแบบตายตัวเลย 2,685 เพชรคือคุณได้แน่นอนนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครดวงนี้ก็อาจจะได้เร็วกว่านั้นนะครับเดี๋ยวมาลองดูดิมันจะดวงนี้หรือเปล่า เนี่ย Token เรามาแล้วเห็นป่ะคนดูอันนี้คือแค่ครั้งแรกนะ การันตี Token อีก100 ครั้งฮะ โอ้ก็คือถ้าดวงดียังไงก็ต้องการันตีเท่าเดิมถ้าคุณได้เร็วปุ๊บมันก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับผมทุกคนเห็นปะมันจะเพิ่มขึ้นมาครับ โอ้โห นึกว่าทุกๆ50 ครั้งไม่ครับผมรอบแรกเราได้ไวไง มันเพิ่มเป็น100 ครั้งเลยอ่ะ อุ้ยมาอีกแล้วก็ไม่ถึงนี่หว่านี่อีก195 ครั้งโอ้โหไอ้ที่เราการันตีเมื่อกี้ตอนต้นอ่ะเอายกเลิกไปนะครับผมทุกคนนะ เมื่อกี้ยกเลิกไปนะครับผมไม่ใช่แล้วผมดูทรงไม่ใช่แล้ว ถ้าแบบเอาแบบดวงซวยๆจัดๆเลยอ่ะ อีก100โอ้โหเกือบ200 ครั้งอ่ะถึงการันตีให้เราอ่ะ โอ้โหทำให้เราเหมือนมีหวัง มันหลอกให้ผมกดอ่ะพอผมกดปุ๊บเพิ่มปั๊บ กูดูทรงกูน่าจะไปครบอ่ะ200 ครั้งเนี่ย เฮ้ยมาแล้วครับผมทุกคนคืออันเนี้ยมันจะไม่สามารถแบบว่าเขาเรียกแบบไงแบบ reset ได้นะครับผมทุกคนที่แบบว่าเอ้ยเอาไปย่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อันนี้ไม่ได้นะครับผมได้มาแล้วนะครับผมทุกคนก็พี่ก้าวหมดไปทั้งหมดนะผม 2,321 เพชรนะครับผมทุกคนก็ไม่เยอะไม่เยอะแหละคิดว่าไม่เยอะถ้าดวงซวยก็น่าจะไปไกล 3,000 เพชรมีให้เห็นนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราแลกมาเลยนะครับผมนี่บุ้ม อุ้ย ปาดเป็นไงหล่อเท่ผมทุกคนมันเข้ากับเสื้อด้วยแหละเซตนี้นะครับผมถ้าเรามาใส่ด้วยกันแล้วที่มันไม่ค่อยเกะกะนะผมว่านะค่อนข้างจะโอเคเลยครับผมทุกคนสวมใส่เลยครับโอเคในส่วนอาวุธมีดครับรับมาเลยครับนี่เอ้ยแต่ก็สวยอยู่นะแต่ว่าโอเคอยู่สวมใส่ไว้ครับในส่วนอาวุธมีดสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมทุกคนแล้วก็ในส่วนของหมัดนะครับผมนี่หมัดเราเข้ามาเลยนี่หมัดก็แสดงหน้าล็อบบี้ได้เหมือนกันนะครับผมทุกคนเป็นไง หล่อเฟี้ยวเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมว่าอยู่ในเกมมันจะน่ารำคาญหรือเปล่านะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูครับมาแล้วครับนะเราตัวตึงนะผมจะไปวงฟ้านี่พี่ก้าให้ดูหมัดนะครับผมทุกคนตอนนี้ว่ามันร่อนอยู่นะผมก็จะเป็นเอฟเฟกต์หน้าตาประมาณนี้นะครับอันนี้คือผมเปิดเอฟเฟกต์ทุกอย่างครบหมดนะครับผมเพื่อรีวิวนะ บางคนถามผมมาว่าพี่ก้าครับทำไมของผมไม่เห็นมีเอฟเฟกต์อะไรเหมือนพี่อย่างเช่นพวก skin รถนะครับผมเราดูนะว่าเราตั้งค่าเปิดเอฟเฟกต์หรือเปล่านะครับผมทุกคนพี่ก้าเนี่ยจะเปิดหมดซึ่งถ้าเกิดใครเล่นใน Free Fire Max เนี่ยมันจะมีโหมดอยู่เลยให้ตั้งค่าเฮ้ยคุณจะปิดเอฟเฟกต์รถไหมหรือเปิดเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้นะครับยังไงลองดูดีๆนะ นั่นไง แล้วผมเอาไอริสมาไงรอบนี้น้อง เรียบร้อยไปดิน้องอย่ามาทะลึ่งกับพี่ก้าเขาจำไว้พี่ก้าเขาแม่งของจริงไงน้องเอ้ย เขาเอาหมดไงเขาเอาจัดด้วยคนเนี้ยเองไม่น่ามาห้าวกับพี่เขาเลยไว้น้องไปเมืองอื่นอ่ะปลอดภัยกว่าอย่ามาลงทับพี่ต้นกล้าเขาแต่เราอะลงผิดที่ครับจริงๆเราจะไปวงฟ้านะครับผมทุกคนไม่ได้จะมาตรงนี้เลยนี่อุ้ยต่อยในเกมสวยว่ะ มีเหมือนเป็นดาวกระจายฟิ้งฟิ้งด้วยอุ้ยมีตัวคนดู มีตัวว่ะ มันเหมือนเป็นดาวกระจายฟิ้งฟิ้งด้วยคนดูดิเนี่ย เฮ้ยเท่วันเนี้ย จ้าบจ้าบจ้าบ เสียงก็ไม่ค่อยน่ารำคาญนะคนดูเอาจริงเวลาตอนเล่นเนี่ย เห็นไหม สวยด้วยนะเอฟเฟกต์มันเยอะดีอะแต่มันจะ lag หรือเปล่าไม่ lag หรอกเอฟเฟกต์เยอะดีนะครับคนดูก็ไม่กล้าสังเกต FPS เวลาต่อยเนี่ยมันก็ไม่ลดลงนะครับแสดงมันไม่ได้กินมาทรัพยากรในส่วนของเครื่องเยอะมากนะครับผม สวยด้วยอ่ะแจ่มเลยคนดูเราเจอฟาร์มาร์ทเราแล้วไงคนดูตัวตึงของเราครับนี่ถ้าได้แม็กลันไว้สักอันด้วยจะดีมากเลยเฮ้ยเมื่อกี้มันคือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะ เฮ้ยอะ อยู่เซิร์ฟไทยเปล่าวะกิจกรรมอะไรอ่ะ ดูมันคืออะไรอ่ะเขาดูเห็นไหม โอ้ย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 มันเอาผมแล้วมันเอาผมแล้วมันเอาผมแล้วดู มันจะเอาเราอ่ะมันจะเอาเราอ่ะ
Double kill.
เรียบร้อย ครับผมตามชื่อเองไงน้องครับผม มาห้าวกับผมอ่ะโดนไปดิ เขาหาเรื่องเราก่อนนะครับผมทุกคน เราไม่ได้ทำเขานะเขามาหาเรื่องเรานะคนดูก็เห็นนะเป็นพยานให้ผมด้วยนะ เฮ้ย มันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะเนี่ยสุสานของเรา เป็นอะไรไปอ่ะพี่ เมืองเปลี่ยนไปคนดูครับ ขอไปดูสักหน่อยดิวะเมืองเราเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย โดดเข้าไปดิ มีตัวด้วยกลายเป็นสีแบบสีแปลกๆหมดเลยอ่ะฮาโลวีนเหรอ โทษว่าไมกี้
Triple kill.
พี่ไม่ได้ตั้งใจว่ะพี่แค่จะมาดูเมืองอ่ะโอ้ยแต่เข้าในนี้เมืองจะเป็นอย่างนี้ผมทุกคน อันตรายอันตรายแล้วหนีดีกว่าไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่มีเสียงเพลงด้วยออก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  คุณดูได้ยินเสียงเพลงไหม ไปแล้ว แม่ง ถ้าออกจากเมืองนี้ปุ๊บมันก็จะหายปกติใช่ไหม ออกมาจากเมืองนี้จะหายปกตินะครับผมทุกคนเหมือนเขาน่าจะเป็นอีเวนต์กิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นวันฮาโลวีนเลยช่วงเนี้ย ใช่ป่าวะถ้าผมจำไม่ผิดนะสุสานสมชื่อเลยเอาซะหลอนเลยคนดู ดีนะไม่มีผีโผล่มาด้วยแบบ jump scare แบบแบ้แบ้ออกมาเราต้องหาอาวุธมีดนะครับผมลืมไปเลยต้องรีวิวมีดแต่เราทิ้งก่อนครับเพราะว่าเราจะต่อยหมัดครับนี่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่หมัดสวยครับผมทุกคน รีวิวรอบนี้ผมให้เขาเรียกแบบไม่น่าเกลียดนะผมมันไม่ได้เกะกะด้วยมันเป็นแสงเอฟเฟกต์ออกมาเหมือนเป็นออร่าซึ่งสวยด้วยนะผมไม่ได้แบบสกปรกอ่ะ และเสียงหมัดเนี่ยไม่ได้น่ารำคาญขนาดนั้นเห็นปะ เนี่ยมันค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับผมทุกคนในความคิดผมนะแต่ถูกใจคนอื่นหรือเปล่าอันนี้ก้าก็ไม่ทราบนะครับผมแต่สำหรับผมผมให้คะแนนสัก8 เต็ม 10เลยรอบเนี้ยให้เยอะเนี่ยปกติไม่ให้ขนาดนี้นะ มันไม่มีมีดเลยอ่ะคนดูผมจะเอามีดมารีวิวให้ครับบ่มีมีดพลาสักอันเลย เฮ้ยด้านหน้ามีตัว
Quadra kill.
ทะลึ่งเปิดผมแล้วเขาเปิดผมไงอยู่ๆอ่ะคือแบบคิดว่ายิงผมได้ไงคือจะเปิดผมเลยอ่ะเห็นผมวิ่งมาปุ๊บอ่ะโทษทีนะครับเกาะเรามันไม่พังนะครับผมทุกคนเพราะว่าเราใช้สัตว์เลี้ยงโบลิ่งนะครับผมทุกคนมันจะทำให้เกาะเราไม่แตกนี่แหละครับผมคือความโกงของโบลิ่งนะครับผมและโบลิ่งนี่เป็น limited ด้วยนะประเด็นอ่ะไม่มีแล้วนะ เพราะมันอยู่ในคอลเลกชันของไอ้นั่นอ่ะของไอ้เขาเรียกแบบ อะไรละวะเล็กนาล็อกครับผมทุกคน อีเป็นไอ้มอดมีดนี่ เอาเป็นว่าเราหามีดไม่เจอนะครับผมทุกคนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีดเดี๋ยวผมไปรีวิวให้แล้วกันนะครับผมนะผมก็พยายามวิ่งหาให้นะครับเฮ้ยมีตัว มันไปยึดบ้านเรา บ้านหลังนั้นเคยเป็นของเรานะไอ้หนู เองจะไปยุ่งกับบ้านพี่ได้ยังไง เขาเหมือนขับรถมาทิ่มเลยว่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มีปืนแดงๆซะด้วย มอบตัวซะนั่นคือบ้านพี่ไอ้หนูอุ้ย เรียบร้อยมีเข็มโดนเลย
Dominating.
เรียบร้อยอันนี้คือจะเอาจะห้าวอีกคนนึงถือกระทะไม่ไปแล้วศพเขามีกระทะผมทุกคนเราต้องการหามีดครับ
Unstoppable.
ไปอยู่ที่ไหน มีดพลาผีหลวง เหลือ4ตัวโอ้โหอยากเอามีดไปเหล่ามากเลยอะแต่หามีดไม่เจอดิประเด็นอะ โอ้โหพี่ก็มีแต่ไม้เบสบอลกันอะ นักเลงนะพวกเราเนี่ย เจอแล้ว เรียบร้อยเลยโอ้โห
Rampage.
นี่ตัว แอบเนียนจังว่า เฮ้ยไม่เห็นเลยนะเนี่ยเอาเจอแล้วคุณเจอแล้ว เอ้ยอย่าเพิ่งฆ่าเขาอย่าเพิ่งฆ่าเขาอย่าเพิ่งฆ่าเขาให้โอกาสเขาหน่อยนี่แอ็กอุ้ยเอานี่ออกสิเราจะต่อยหมัดนี่ เฮ้ย ต่อยเปล่าต่อยเปล่า ต่อยเปล่าต่อยเปล่าต่อยเปล่าเขาจะใส่เราอย่างเดียวเลยอ่ะคุณดู เขาจะใส่เราอย่างเดียวเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นแหละแหมเรามันเหลี่ยมอยู่แล้วผมจะรีวิวหมัดไงจะต่อยเขา นี่แบ่งยาให้แบ่งยาให้ ผมดูทรงแล้วถ้าเราใช้หมัดต่อยเขาถ้าเราเป็นมีดแต่ผมน่าจะเหลี่ยมได้อยู่แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ผมคิดว่า ขาซะจบ ให้มันจบในเมื่อเราต่อยเขาไม่ตายยิงเลยผมทุกคนแล้วมันของแท้อยู่แล้วไอ้น้องชัยชนะมันมีเพียงหนึ่งเดียวเราต้องใช้ทุกกลยุทธ์นี่แหละฉีกของกฎฉีกของกฎอะไรฉีกทุกกฎของเกมเอาตัวรอด โอเควันนะก็อันนี้ผมมาทุกคนมาดูมีดนะครับผมนี่ในส่วนมีดนะผมซึ่งค่อนข้างจะเอฟเฟกต์สวยงามนะเฮ้ยมันเท่อยู่ว่ะรอบนี้คือเขาทำออกมาว่าจะเป็นอาวุธไหนก็คือมีเอฟเฟกต์ไปหมดเลยนะครับผมนี่ เสียงตอนฟันไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับผม จะมีแค่นี้เลยนะ ลองวิ่งทุกคนดู ฟัน ชึบอุ้ยกระโดดฟันเลย บุบุบุโอเคผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมในส่วนของมีดพระนะครับผมเพื่อนๆโอเคก็จบลงแล้วสำหรับการรีวิวของเรานะผมเป็นไงบ้างเพื่อนๆชอบตรงไหนกันนะครับผมและสุสานใหม่ที่ว่าเขาอัปเดตเข้ามาถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับผมยังไงสามารถลองคอมเมนต์กันได้นะครับผมวันนี้ผมขอตัวกราบลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผมทุกคนสวัสดีครับ